รู้ไหมคะ have ไม่ได้เปลว่ามีอย่างเดียวบ่เชื่ออีกล่ะ มาดู have ทุกคนรู้ว่ามันแปลว่ามี อย่างเช่น I have a computer ฉันมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง I have a question ฉันมีคำถามหนึ่งคำถามและ I have a boyfriend ฉัน ฉันมีแฟนหนึ่งคน จริงๆก็บ่มี ยกตัวอย่างซื่อๆ นี่คือ have ที่แปลว่ามี แต่มันยังแปลว่า กินหรือดื่มได้อีกด้วย Crispy what are you doing? I'm having dinner. กำลังกินข้าวเย็นอยู่อะ Ooh, I'm having a cup of coffee. กำลังดื่มกาแฟอยู่ มันแทน eat กับ drink ได้เลยที่แปลว่ากินหรือดื่ม มันไปเป็นกลุ่มคำด้วยนะคะคำว่า have ยังไปกับ have an accident ประสบอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุ have an accident บ่แม่น accident บ่เด่นเด้ accident have a party have a party มีปาร์ตี้ จัดปาร์ตี้ มันออกเสียงว่า party party บ่แม่นปาร์ตี้จังสิ party have a look have a look เฮ้ย ดูนี่สิจำเป็นกลุ่มคำนะคะ ซึ่งอาจจะแปลไม่ได้ตรงตัวให้จำว่า have ไปกับอะไรได้บ้าง Have a look ดูสิ have an accident have a party จำแบบนี้นะ ไม่ต้องแยกเป็นคำๆแล้วมันยังมาในรูปของสำนวนอีก ซึ่งแปลได้ไม่ตรงตัว Have a big mouth แปลตรงๆนี่ มีปากที่ใหญ่ มันแปลว่าชอบนินทาชอบพูดเยอะเรื่องคนอื่นอะ I don't like her. She has a big mouth. ฉันไม่ชอบหล่อนหรอกนะ หล่อนอะชอบนินทา ปากนะคะบอแมนเมาเมาจังสิเด mouth mouth ถ้าคุณออกเสียงถูก มันสิขั้นปากบนที่มันจะยึกยิกยึกยิกเลยเดอันนั้นคือถูก Have a big mouth ชอบนินทาสำนวนหนึ่งที่ใช้บ่อย Have a sweet tooth. Have a sweet tooth แปลตรงตัวก็ฟันหวาน ผู้ใดสิไปชิมฟันเวาอีดีโท Have a sweet tooth ก็คือเป็นคนชอบทานของหวาน I have a sweet tooth เป็นคนชอบกินของหวานนะฉันนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการใช้ have ท่องคำศัพท์ต้องรู้ว่ามันใช่สถานการณ์ไหนบ้าง แค่คำว่า have คำเดียวใช้ได้หลากหลายมากๆ เลิกท่องคำ